สังคมเราไม่ได้ต้องการคนดีหรอกนะหมอ เราแค่ต้องการคนธรรมดาที่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง
หมอคิดว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าความยุติธรรมอยู่ในสังคมเราจริงๆ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับและนี่คือรีวิวครึ่งสปอยครึ่งนะครับหนังวันนี้จะมาคุยเรื่องคืนยุติธรรมครับผมก็เป็นหนังที่ฉายไปเมื่อประมาณสักปี2ปีที่แล้วนะแล้วก็ผมได้ไปดูผ่าน Netflix มาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันยังสนุกเหมือนเดิมเลยวันนี้ก็เลยจะมารีวิวแล้วก็คุยสปอยให้ฟังนะครับผมว่าหนังเรื่องนี้มันน่าสนใจยังไงนะครับเข้าประเด็นเลยละกันนะครับหนังเรื่องนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องที่มีความ dark อยู่พอสมควรนะแล้วก็ถ้าดูแล้วอาจจะมีความแบบฮึดปนจิตตกอะ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นผมรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมก่อนอื่นเลยผมบอกเลยว่าเรื่องนี้นะครับพี่ก็อตจิรายุยืนหนึ่งมากๆคือพี่ก็อตจิรายุเนี่ยเป็นหนึ่งในนักแสดงชายไม่กี่คนที่ผมชอบนะในประเทศไทยแล้วผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้พี่ก๊อตเล่นดีมากครับเรื่องของการแสดงเรื่องของการสีหน้าท่าทางอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าพี่ก๊อตเล่นโคตรดีนะครับเรื่องของความโกรธเรื่องของความเศร้าเรื่องของการพูดการจาอะไรเงี้ยสีหน้าสุดยอดมากครับผมก็ในหนังเรื่องนี้พี่ก๊อตเป็นคนแบกทั้งเรื่องเลยนะครับแล้วก็มีตัวละครอื่นๆมาช่วยสมทบนู่นนี่นั่นบ้างแล้วก็ในส่วนของการดำเนินเรื่องไปที่พี่ก๊อตเขามีการปูบทว่าเขามีเหตุการณ์อะไรแล้วทำไมเขาถึงต้องมาทำแบบนี้ก็หนังเล่าเรื่องได้ค่อนข้างดีนะแล้วก็หนังเรื่องนี้ผมสัมผัสได้อีกอย่างหนึ่งว่าการเล่าเรื่องอ่ะมันจะไม่ค่อยใช้บทพูดเท่าไหร่จะมีเรื่องของบทที่มีการใส่เรื่องกล้องนู่นกล้องแอบซ่อนที่ถ่ายไว้เป็นแบบ CCTV อะไรเงี้ยแล้วมาถ่ายเก็บไว้แล้วคนต้องเล่น ละครผ่านแบบว่าไอ้กล้องพวกนี้มันจะยากนะอันนี้ผมเคยได้ยินมานะครับก็โดยรวมผมว่าดีหมดแล้วก็เรื่องของการเล่นซีนเงียบๆซีนแบบกดอารมณ์แบบให้แสดงสีหน้าอย่างเดียวอะไรเงี้ยโดยรวมนะนี่โดยรวมไม่ใช่พี่ก๊อตคนเดียวผมรู้สึกว่าตัวละครในเรื่องนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็หัวข้อที่2ที่ผมอยากจะรีวิวให้ฟังก็คือเรื่องของ หนังเรื่องนี้นะครับมีอารมณ์ของการสืบสวนอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็มันจะมีปมนู่นปมนี่อะไรเงี้ยมีการพูดคำนี้แล้วคำพูดคำนี้ที่เราดูเหมือนจะไม่มีอะไรเนี่ยมันไปส่งผลกับอีกจังหวะหนึ่งของเนื้อเรื่องผมใช้คำนี้นะครับหนังเรื่องนี้ผมก็รู้สึกว่าตอนแรกมันไม่น่าจะต้องใช้หัวเยอะในการดู ไม่ต้องคิดตามอะไรเงี้ยแต่ว่าพอดูไปแล้วเอ้ยพอเกิดฉากนี้ขึ้นเฮ้ยกูจำตรงได้ตรงนี้มันเคยพูดอย่างนี้มาอะไรเงี้ยมันมีอารมณ์นั้นนะผมก็เลยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันมีความแบบต้องใช้หัวคิดตามนิดนึงเนาะแล้วก็เรื่องราวของการที่ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีปมของเขามีความคิดของเขามีอดีตของเขาแล้ว ในหนังเรื่องนี้มันจะเล่าว่าอดีตของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เรียกว่าน่าสนใจต้องใช้ความตั้งใจในการฟังในความเข้าใจของหนังเรื่องนี้เยอะก็คือเรื่องของโรคที่ตัวละครเป็นนะครับคือในหนังเรื่องนี้จะมี คุณหมอการดานะครับผมรับบทโดยพี่ปูเป้รามาวดีนะครับก็ในส่วนของการที่มีหมอเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมีการอธิบายนู่นนี่นั่นใช่ไหมว่าแบบโรคเป็นแบบนี้นะแล้วก็ต้องแก้ไขแบบนี้มันมีสาเหตุอย่างนั้นอย่างนี้มีเรื่องของศัพท์ทางการแพทย์ไม่มีครับผมแต่ว่าเรื่องของการที่เราต้องตามไปว่า ผมไม่แน่ใจว่าเขาอ้างอิงหลักการจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมีการอธิบายแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องตั้งใจฟังแล้วอย่างที่ผมบอกว่าหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าซีนแต่ละซีนน่ะใช้ไม่สิ้นเปลืองเลยหมายความว่าพอมีซีนนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เชื่อมไปยังซีนนี้ได้คือเหมือนแบบไม่ปล่อยผ่านในแต่ละซีนให้มันแบบว่าซีนนี้ใส่เข้ามาเฉยๆเพื่อแบบฆ่าเวลาอะไรเงี้ยไม่มีความรู้สึกนั้นเลยครับซีนแต่ละซีนมีความหมายหมดเพราะว่ามันเชื่อมกับอีกซีนหนึ่งนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของตัวร้ายของหนังเรื่องนี้นะครับผมเป็นพี่กิ๊กซูโม่นะครับผมก็พี่กิ๊กซูโม่รับบทเป็นคล้ายๆผมว่าอารมณ์เขาอะคล้ายๆเป็นหัวหน้ารายการทีวีอารมณ์ประมาณคุณสรยุทธ์นะผมว่างั้นก็คือเขาอะรับบทอย่างนี้แต่ว่าเขาเป็นตัวร้ายที่มีผลต่อตัวละครของพี่ก๊อตนะครับแล้วพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องให้เห็นว่าเป็นมีเรื่องของการแก้แค้นนะครับแล้วพี่ก๊อตเนี่ยก็เป็นผู้ถูกกระทำนะครับผมอันนี้ผมก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าลุ้นนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้แต่ว่าต้องบอกว่าจุดเนี้ยมีจุดผิดหวังนิดนึงสำหรับตัวร้ายตัวนี้นะครับผมของพี่กิ๊กซูโม่นะแล้วก็ในส่วนของหนัง หัวข้อที่3นะครับดูหนังเรื่องนี้ผมไม่ยิ้มเลยจริงครับ หนังเรื่องนี้มันไม่เหมือนกับว่าเป็นหนังที่มีอารมณ์ขันเข้ามาให้เราบ้างอ่ะบางฉากที่เรารู้สึกได้ว่ามันน่าจะขำนะแต่ก็ไม่ขำแล้วผมอ่ะจะบอกว่าผมดู2รอบนะเรื่องนี้คือรอบที่2เนี่ยดูใน Netflix นะแล้วก็รอบหนึ่งเนี่ยผมได้ดูในโรงเลยผมรู้สึกว่ามันก็มีบางซีนนะที่คนขำบ้างแห่ๆอะไรเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าอารมณ์ผมมันไปกับหนังอะผมไม่แน่ใจว่าผมอินมากเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าเนี่ยอย่างรีวิวอย่างเงี้ยยิ้มได้ใช่ไหมแต่ว่าพอตอนดูหนังคือแบบไม่ยิ้มเลยหน้านิ่งๆแล้วแบบมันกดดันไงมันกดดันว่าแบบตัวละครตัวนี้มันเป็นอย่างนี้ตัวละครตัวนั้นเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันกดดันกับไอ้ตัวละครแบบแต่ละตัวอะไรไปด้วยนะผมก็รู้สึกว่ามันมีความซีเรียสตลอดทั้งเรื่องเลย ก็คือไม่ยิ้มเลยอย่างที่บอกนะครับผมเพราะว่าอารมณ์หนังเนี่ยผมจะบอกว่าตอนเปิดมามันจะให้เรางงๆนิดนึงอย่างที่บอกต้องตั้งใจดูพอไปกลางๆเรื่องปุ๊บอะมันจะเริ่มเฉลยแล้วว่าในการดำเนินในเรื่องของพี่ก็อตจิรายุเนี่ยเขาจะทำอะไรเขาเคยโดนอะไรมาและเขากำลังจะทำอะไรและเขาทำสำเร็จไหม แล้วในระหว่างทางเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่ามีตัวละครที่ต้องมาเอี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมก็จะมีน้องอันใช่ไหมแล้วก็น้องชาติที่เป็นตากล้อง แล้วก็คุณหมอการดาเนี่ยที่เข้ามาแบบมีส่วนร่วมกับพี่ก็อตจิรายุด้วยเราก็ต้องลุ้นกันว่าตัวละครที่คือพอมันเป็นหนังแนวที่แบบมีการสืบสวนมีการล้างแค้นอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีฉากบู๊นู่นนี่นั่นแล้วผมก็บอกว่าฉากบู๊เนี่ย พี่ก๊อตก็ทำได้ดีแล้วมันเป็นฉากบู๊ที่แบบเราดูแล้วเราระทึกก็คืออันนี้ผมจะบอกว่าพี่ก๊อตเนี่ยเขาเป็นคนที่ มีความเป็น method acting อยู่นิดนึงนะผมว่ารู้สึกว่าเขาอะเวลาเขาเล่นตัวไหนเขาจะพยายามเหมือนเป็นคนคนนั้นน่ะผมขอยกตัวอย่างอาจจะนอกเรื่องนิดนึงนะครับ ผมชอบพี่ก๊อตจิรายุขนาดไหนสมัยพี่ก๊อตเล่นละครเรื่องคมแฝกอ่ะผมซื้อคมแฝก <laughs> มาฝึกตีตามเลยคิดดูเด็ คือตอนพี่ก๊อตเล่นบทแสนราชสีห์ในคมแฝกอ่ะเขาก็บอกว่าเขาซ้อมคมแฝกหนักมากแล้วพอมาเล่นหนังเรื่องนี้คือหนังเรื่องนี้ผมจะบอกนิดนึงว่าด้วยภูมิหลังตัวละครตัวนี้นะครับตัวละครที่พี่ก๊อตเล่นเนี่ยชื่อมานพเนี่ยเขาต้องไปติดคุก แล้วพอเขาติดคุกเนี่ยเขาก็ออกจากคุกมาแล้วเขาก็มาดำเนินในเรื่องที่เราได้เห็นกันในหนังแต่ว่าในตอนที่ผมได้ดูสัมภาษณ์ของพี่ก๊อตเนาะตอนที่คุยสัมภาษณ์เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้พี่ก๊อตบอกว่าตอนก่อนถ่ายหนังเรื่องนี้มีการอดข้าวด้วยนะ ผมก็เว้ยเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอคือพี่ก๊อตบอกว่าการที่คนเรามันอยู่ในแบบอยู่ในคุกมานานแล้วต้องออกมาใช้ชีวิตตามปกติเนี่ยจังหวะที่ออกจากคุกมาคือพี่ก๊อตบอกว่าตีความว่าเนี่ยพอออกจากคุกมาปุ๊บก็มาทำเรื่องราวในคืนยุติธรรมเลยพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพี่ก๊อตบอกว่ามันก็ไม่น่าจะมีหุ่นที่อ้วนท้วนสมบูรณ์อะไรเงี้ยซึ่งปกติแล้วพี่ก๊อตเป็นคนที่แบบว่าล่ำบึกมากนะแล้วทีนี้เนี่ยในหนังเรื่องนี้เขาก็ต้องมีการแบบเหมือนลีนร่างกายให้มันสมกับคนที่เพิ่งออกมาจากคุกนั่นเองนะครับผมผมก็เลยรู้สึกว่าโดยรวมก็คือหนังเรื่องนี้จะทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมโอเคต่อมานะครับผมเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะรีวิวก็คือหนังเรื่องนี้มันเหมือนโจ๊กเกอร์ไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มีคนเคยตั้งคำถามตั้งแต่มีการ reaction พวก trailer อะไรพวกนี้แล้วนะว่าหนังเรื่องนี้มันจะเหมือนโจ๊กเกอร์ไหมส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมว่าไม่เหมือน แต่ว่าตอนที่เราดูหนังไปเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้ว่ามันมีความเหมือน ในเชิงของอารมณ์ของคนดูแต่ว่าเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ไม่เหมือนหมายความว่าหนังเรื่องนี้ถ้าเกิดว่ามันจะอิงจากโจ๊กเกอร์คือโจ๊กเกอร์คือเขาอะเขาเป็นคนที่มีจุดมุ่งหมายที่ดีเขาเป็นคนที่แบบว่าอยากเป็นตัวตลกเป็นทำให้คนอื่นมีความสุขแต่ว่าดันเป็นคนถูกกระทำ แต่ว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นอีกแนวนึงไงมันเป็นแนวที่ว่าพระเอกก็ถูกกระทำเหมือนกันแต่ว่าถูกกระทำในเชิงที่ว่าเขาอะไป ทำเหตุการณ์หนึ่งและเขาก็โดนพี่กิ๊กซูโม่เนี่ยเล่นงานกลับแล้วพอโดน เล่นงานกลับปุ๊บเนี่ย คือมัน ก็เป็นผู้ถูกกระทำพอเป็นผู้ถูกกระทำปุ๊บก็ต้องมีการล้างแค้นแต่โจ๊กเกอร์เนี่ยเขาก็ถามว่าเรื่องโจ๊กเกอร์มีมุมของการล้างแค้นไหมมีเหมือนกันแต่ว่าผมมองว่าต่างกันแต่ว่าเป็นผู้ถูกกระทำเหมือนกันอ่ะพูดไปเริ่มงงแล้ว <laughs> แต่เป็นว่าหนังเรื่องนี้นะครับใช้คำว่าไม่เหมือนหนังโจ๊กเกอร์ละกันนะครับผมแต่ว่าถ้าอยากได้อารมณ์แบบว่า down dark dark อะไรเงี้ยผมก็แนะนำว่าดูได้ทั้งสองเรื่องนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมเองก็ ชอบทั้งสองเรื่องนี้เหมือนกันครับผม ก็ในส่วนของรีวิวก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยเรื่อง spoil กันดีกว่า ในส่วนของสปอยนะครับผมก็บอกได้เลยว่าหนังเรื่องนี้มันเปิดมาด้วยการเล่าอดีตของมานพโดยที่มันจะเล่าอดีตที่ มานพไปโดนคดีมาได้ยังไงก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีการเล่าอดีตทีนึงว่าก่อนไปโดนคดีนั้นมีเรื่องอะไรนะครับตอนที่มานพ โดนคดีเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ได้มาปรึกษากับคุณหมอการดานะครับก็คือพี่ปูเป้ของเรานี่แหละ พอตอนนั้นเนี่ยมีการปรึกษากันแล้วปรากฏว่ามานพเนี่ยเขาโดนคดีโดยที่เขาไม่ได้ก่อนะครับเขาไปมีเรื่องกับพี่กิ๊กซูโม่นะครับชื่อตัวละครว่าสิทธิชนนะครับผมสิทธิชนที่เป็นเหมือนกับว่าคนใหญ่คนโตอะไรเงี้ยมีเส้นมีสายอะไรพวกนี้นะมีเรื่องกันแล้วเขาก็โดนจับมาทางพี่ก็อตจิรายุนะครับมานพเขาก็โดน ให้ยาเสพติดนะครับผมเพื่อที่จะเป็นบุคคลที่เหมือนกับว่าเมายาแล้วก็ฆ่าแฟนตัวเองมีการวางคดีอย่างนั้นนะครับคิดดูดิตัวเองแบบว่าไม่ได้ทำอะไรแท้ๆเลยแล้วมาโดนแบบว่าทำยัดยาแล้วก็ เหมือนกลายเป็นคนสติฟั่นเฟือนอะไรเงี้ยแล้วก็โดนตัดสินให้จำคุกไประยะหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ออกมานะครับพอได้มาเจอกับคุณหมอการดาปุ๊บก็มีการพูดคุยกันแล้วเราก็ได้รู้ว่ามานพเนี่ยเขามีโรคโรคหนึ่งคือมีอีกหนึ่งบุคลิกครับผม มีหนึ่งบุคลิกก็ขึ้นมาก็คือคนนั้นน่ะชื่อว่าศิวะนะครับ คือโรคเนี้ยผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันมีอยู่จริงบนโลกนี้หรือเปล่าแต่ว่าหนังแนวเนี้ยผมเห็นเยอะเหมือนกันนะแสดงว่าโลกนี้อาจจะมีที่มาที่ไปหรือเปล่า <laughs> นะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตัวละครศิวะที่ตื่นขึ้นมาในร่างของมานพเนี่ยเหมือนเขาเป็นอีกบุคลิกหนึ่งที่มีความต้องการที่จะล้างแค้นนะครับแล้วหนังเรื่องนี้มันก็จะเป็นการล้างแค้นอย่างที่ได้บอกไปตอนรีวิวว่ามันจะต้องมีการวางแผนมันจะต้องมีการปูปมแล้วก็มีการคลายปมว่ามันจะแก้แค้นกันยังไงแล้วมีที่มาที่ไปของการล้างแค้นยังไงเรื่องนี้คือต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้ตอนแรกเนี่ยผมมองว่าพี่ก๊อตเป็นตัวเด่นตัวเดียวแต่ว่าพี่ก๊อตเนี่ยแบกเรื่องเยอะสุดจริงๆแต่ว่าเรื่องของคุณหมอก็มีบทบาทเยอะนะครับคุณหมอการดามีผลต่อเรื่องนี้พอสมควรนะครับแต่ว่าจะมีผลยังไงเดี๋ยวขอเล่าเรื่องพี่ก๊อตก่อนละกันนะครับคือมานพมีศิวะอยู่แล้วคืนนั้นที่มีการเกิดคืนยุติธรรมขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เกิดถ้าเป็นคืนที่เกิดเรื่องเนี่ยเกิดแค่คืนเดียวนะ แต่ว่า ก่อนหน้านั้นก็คือจะมีการ set up ว่าศิวะเขาเกิดขึ้นมาในตัวมานพได้ยังไงก็คือตอนที่มานพเจอเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยเขาไม่อยากยอมรับความจริงว่าเมียเขาได้ตายไปแล้วเขาก็เลยสร้างเหตุการณ์ขึ้นมาว่าเมียเขาเนี่ยย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแล้ว มานพก็เข้าใจว่าเมียเขาทิ้งเขาไปแต่เมียเขายังไม่ตายนะเป็นเหมือนเป็นการเป็นระบบของสมองที่เขาสร้างสถานการณ์สมมุติก่อนที่มันจะเกิดเรื่องที่มันทำร้ายจิตใจของเขาเป็นประมาณนั้นหนังเรื่องนี้อธิบายอย่างนี้นะครับแล้วผมก็รู้สึกว่า มันก็ค่อนข้างจะ make sense ดีนะแต่ว่าในจังหวะที่ศิวะตื่นขึ้นมาในร่างกายของเขาเนี่ยเขาต้องการที่จะออกไปพิพากษาไอ้พวกคนเลวที่กฎหมายทำอะไรมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับแล้วคุณหมอการดาก็พาชาติกับอันเข้ามาด้วยแล้วทั้ง3คนนี้ก็ร่วมไปเหมือนกับไปช่วยสืบว่าศิวะเขาทำอะไรแล้วปรากฏว่าในคืนนั้นเนี่ยที่เกิดเรื่องก็คือก่อนอื่นเลยเขาไปที่ปั๊มน้ำมันแล้วก็ไปตีตำรวจที่ยัดยาให้กับเขาแล้วพอตอนนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้3คนเนี่ยตกกระไดพลอยโจรครับผมก็คือต้องตามทางมานพหรือศิวะเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวขอเรียกว่าศิวะนะเพราะว่าไอ้คนที่ก่อเรื่องนี่คือเป็นอีกบุคลิกหนึ่งที่ชื่อว่าศิวะนะครับคือพอทั้ง4คนเนี้ย มา ร่วมหัวจมท้ายกันซะอย่างนั้นแล้วเนี่ยซึ่ง3คนนั้นก็ไม่เห็นด้วยหรอกกับการที่ศิวะเขาออกมาทำร้ายคนอย่างนี้นะครับแต่ว่าช่วยไม่ได้แล้วโอเคเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้มีการแจ้งตำรวจแล้วนะครับแล้วตอนต่อมาพอต่อมาคนต่อไปที่ศิวะต้องไปตามเก็บก็คือเป็นทนายความเนาะที่ว่าความให้มานพเนี่ยต้องถูกจำคุกเพราะว่าเป็นคนสติฟั่นเฟือนแล้วศิวะเนี่ยเขาก็รู้ทันไอ้ทนายคนนี้หมดเลยก็คือไล่ต้อนจนมุมแล้วสุดท้ายก็ยิงหัวทนายคนนี้ตายครับผม แล้วไอ้พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นปุ๊บไอ้3คนนั้นก็รู้สึกมันจะเกินไปแล้วนะเนี่ยที่ว่าศิวะทำขนาดนี้แล้วแบบเอาปืนมายิงคนแบบว่าง่ายๆใดๆอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็ตอนนั้นที่ผมดูผมก็รู้สึกว่ามันเครียดทุกเหตุการณ์จริงๆนะแล้วมันไม่มีจังหวะที่ให้เราแบบว่าหายใจหายคอเลยมันเครียดไปถึงจุดนี้ปุ๊บพอมาถึงตรงนี้เสร็จก็ ถึงคราวที่มีการเล่าเรื่องของภรรยาเก่าว่าเขาตายยังไงนะครับคือภรรยาของมานพเนี่ยถูกคุณสิทธิชนข่มขืน แล้วไอ้มานพเนี่ยโมโหมากก็เลยไปเอาคืนที่ออฟฟิศเลยแล้วปรากฏว่าไอ้สิทธิชนก็โกรธเอาปืนมายิงใส่มานพแต่ว่าตอนนั้นน่ะภรรยาเข้ามาพอดีแล้วภรรยาก็ถูกยิงซะอย่างนั้นเลยครับฉากนี้ผมบอกได้เลยว่าโอ้โห โคตรโคตรดาว <laughs> ผมดูแล้วแบบโคตรดาวเลยแบบตอนที่เห็นแบบภรรยาของมานพถูกยิงตายนะครับแล้วตรงนั้น ไอ้สิทธิชนก็วางแผนแล้วว่าจะทำให้ตัวเองรอดได้ก็ต้องเอาไอ้มานพเนี่ยมาเป็นแพะโอ้โหเอาเหยื่อมาเป็นแพะเลวจริงๆครับผม แล้วด้วยอำนาจทางการเงินทางการอะไรพวกนี้มันก็ทำได้จริงๆนะ และทีนี้เนี่ยก็จะมีการไล่ล่าพี่สิทธิชนของเรานี่นะว่าจะเราพี่มานพต้องมาล้างแค้นให้ได้อะไรอย่างนี้เนาะก็ในสถานการณ์ที่ดำเนินไปนะครับเราก็จะได้เห็นว่ามันมีอีกคดีหนึ่งเกิดขึ้นที่ ศิวะเล่าให้คุณหมอแล้วก็ทั้งอีกสองคนฟังเนี่ยคือมันมีคดีที่ คน คนหนึ่งที่เป็นทายาทของมหาเศรษฐีเนี่ยเขาขับรถชนคนตายแต่ว่าเขาอ่ะให้ไอ้คนสวนมาเป็นแพ้รับบาปอันนี้ก็ค่อนข้างจะเสียดสีกับคดีของในบ้านเมืองเรานะครับผมที่ว่าแบบว่าคนรวยให้คนใช้มาเป็นแบบแพ้รับบาปแทนอะไรเงี้ยเนาะมีการเสียดสีตรงนี้นิดนึงแล้วประโยคที่ศิวะพูดก็เป็นเรื่องจริงไงว่าความยุติธรรมบางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้มี อยู่จริงบนสังคมเรานะสังคมเราแค่ต้องการคนที่ออกมาทำอะไรบางอย่างไม่ได้ต้องการคนดีที่แบบว่าอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าคำพูดมันก็สะกิดนิดนึงเหมือนกันนะครับว่า มันก็อ้างอิงจากบ้านเมืองของเราได้พอสมควรเลยแล้วพอเราดูไปเนี่ย คดีเนี้ยอย่างที่ผมบอกเราพลาดไม่ได้จริงๆนะคดีนี้มีความสำคัญนะครับอ่ะบอกได้เลยว่าคนที่ถูกรถชนตายคนนั้นก็คือ ลูกชายของพ่อของอันนั่นคือพี่ชายของอันนั่นแหละแล้วอันก็เลยมาร่วมวงล้างแค้นด้วยนะครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยอันเขาจะเป็นแบบเด็กใสๆไงแล้วพอท้ายๆปุ๊บก็จะมีการเฉลยแล้วว่าอันไม่ได้ใสนะจ๊ะอันใช้ปืนเป็นอะไรเป็นนะจ๊ะนี่ คือพอหลังจากที่ฆ่าทนายเสร็จปุ๊บเนี่ยทั้ง4คนก็ต้องไปที่ผับผับหนึ่งที่ไอ้สิทธิชนมันอยู่ไอ้สิทธิชนก็โอ้โหกำลังสำมะเลเทเมาอยู่กับไอ้คนไอ้ทายาทคนที่ขับรถชนพี่ชายของอันตายด้วยนะแล้วก็กำลังอยู่ดีๆปุ๊บเนี่ยพวกศิวะบุกเข้าไปแต่ในระหว่างที่ศิวะบุกเข้าไปเนี่ยคุณหมอการดาได้โทรแจ้งตำรวจไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่า ศิวะไม่ยอมยกเลิกแผนครับต้องฆ่าไอ้สิทธิชนให้ได้ก็ทำสำเร็จแล้วอันก็สามารถฆ่าไอ้ทายาทมหาเศรษฐีคนนั้นได้ด้วยเหมือนกันถือว่าการล้างแค้นสิ้นสุดนะครับคือการปะทะกันในคืนยุติธรรมนี่คืนยุติธรรมก็ ตรงถึงตรงเนี้ยผมว่าศิวะเขาบรรลุเป้าหมายของเขาแล้ว แต่ว่าเรื่องมันดันเลยเถิดตรงที่ว่าคุณหมอการดาเนี่ยไปโทรหาตำรวจนะครับผมตำรวจก็เลยมาแล้วทางทั้ง4คนเนี่ยก็เลยต้องหนีแต่ว่าสงสารไอ้ชาตินะชาติไม่มีเสื้อเกราะกันกระสุนนะครับในจังหวะนี้แต่ว่าทั้ง4คนนี้ก็เลยต้องขับรถหนีไปอย่างหัวซุกหัวซุนแล้วก็คืนนั้นน่ะน่าจะเป็นคืนที่ถ้าเป็นประเทศไทยเรานะน่าจะเป็นคืนที่แบบว่าอึกทึกครึกโครมมากเพราะว่ามีการยิงกันกลางเมืองเลยอะไรอย่างนี้นะซึ่งในจังหวะนี้มีการหนีไปหนีไปหนีไปแล้วอันถูกยิงครับผม พออันถูกยิงปุ๊บอ้าวก็ทั้ง4คนนี้ก็ต้องรีบ หาจังหวะชิ่งหนีให้ได้แล้วก็หนีกลับมาได้จริงๆนะ แต่ว่าในการปะทะกันตรงนี้ผมมองว่า มันค่อนข้างจะไม่ค่อย make sense เท่าไหร่คือหนึ่งคือศิวะมึงเอาปืนอาวุธสงครามมาขนาดนี้มาจากไหนวะเนี่ยอะไรเงี้ยสงสัยจุดนี้จุดหนึ่งนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คืออะไรวะตำรวจมาเพียบเลยอ่ะไม่สามารถจัดการแบบคือคนสู้อ่ะมีแค่อันกับศิวะนะไม่น่าเชื่อว่าตำรวจทำอะไรไม่ได้เนาะก็เป็นเรื่องราวที่น่าสงสัยเหมือนกันไม่ค่อย make sense นะครับแต่ว่าพออันถูกยิงปุ๊บทุกคนก็ช่วยอันมาแล้วสุดท้ายอันก็ไม่รอดครับอันบอกว่าได้แก้แค้นให้พี่ชายแล้วก็แก้แค้นให้พ่อเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วเสริมให้อีกนิดนึงนะครับผมว่าพ่อของอันเนี่ยเขารู้จักกับมานพนะครับผมเพราะว่ามานพตอนที่ติดคุกเนี่ยก็มีพ่อของอันนี่แหละที่คอยดูแลเป็นแหมเป็นการเชื่อมนู่นเชื่อมนี่ที่แบบ ทำได้ผมรู้สึกว่าการเชื่อมแบบเนี้ยมันดูแบบโอเค ดูสมเหตุสมผลในตัวของมันนะอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องเนี้ยไม่สมเหตุสมผลแค่อีพวกแบบตอนที่ตำรวจมาบุกลุมไอ้พวกเนี้ยไม่สามารถจับกลุ่มได้น่าแปลกดีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ในเรื่องบทสรุปของคืนยุติธรรมนะครับเราก็จะได้เห็นว่าพออันตายเสร็จปุ๊บมีการเฉลยว่าคุณหมอการดาที่จริงแกก็โดนกระทำมาเหมือนกันคือคุณหมอการดาเนี่ยเคยจะ วินิจฉัยว่ามานพเนี่ยเขาไม่ได้สติฟันเฟือนนะแต่ว่าพวกคุณหมอที่เป็นอาจารย์ของคุณหมอการดาเนี่ยเขาได้รับเงินไงจากไอ้คุณสิทธิชนเนี่ยเขาก็ต้องเบี่ยงเบนคดีเบี่ยงเบนการวินิจฉัยโน่นนี่นั่นแต่ว่าคุณหมอการดาจะไม่เอาด้วยไอ้คุณหมอที่เป็นอาจารย์ก็เลยบอกว่าคุณสิทธิชนเราเจอปัญหาแล้วอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วคุณหมอการดาโดนตัดเบรกรถแล้วก็รถคว่ำบึ้มตัวเองไม่ตายครับแต่ว่า ลูกกับสามีตายแล้วตรงเนี้ยเขาเกิดเป็นคล้ายๆโรคของ มานพเลยก็คือว่าเขาสร้างสถานการณ์ขึ้นก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่เขารับไม่ได้สถานการณ์ที่เขาสร้างขึ้นคือสามีกับลูกไปอยู่ต่างประเทศก็คือไม่ได้เจอกันแต่ว่า ความจริงคือตายไปแล้วแล้วปรากฏว่า มานพก็รู้เรื่องราวตรงนี้นะครับก็เลยเอาเรื่องราวตรงเนี้ยมาเป็นจุดกดดันให้คุณหมอการดาแบบว่าทำตามที่ตัวเองบอกนะครับซึ่งตอนนั้นมานพจับคุณหมอไว้แล้วแล้วพอคุณหมอการดากับชาติเนี่ยเขาจะหักหลังมานพก็คือแย่งปืนมาตอนนั้นน่ะสำเร็จแต่ว่าพอมานพเล่าเรื่องอดีตของคุณหมอการดาให้ฟังทั้งหมดปุ๊บคุณหมอการดาก็เหมือนช็อกว่าแบบว่าเอ้ยทำไมตอนแรกกูไม่นึกมันขึ้นมาแล้วอ่ะแต่มึงทำให้กูนึกขึ้นมาทำไมอะไรเงี้ยก็มีความแบบไม่พอใจตรงนี้เกิดขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วมานพก็จะขอหยิบยื่นความยุติธรรมให้กับหมอหมอจงฆ่าไอ้คนที่มันฆ่าครอบครัวของหมอไปซะอะไรเงี้ยก็ตอนนั้นก็คือคุณหมอถูกไอ้หมอที่เป็นอาจารย์ถูกจับไว้แล้วมานพก็พาการดาเข้าไปในห้องนี้เพื่อที่จะให้คุณหมอเนี่ยยิงอาจารย์ของเขาซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะมีการลั่นไกเกิดขึ้นปั้งแต่ว่าตรงเนี้ยหนังก็ค่อนข้างซุกไว้คือไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนยิงนะครับแต่ว่าคุณหมอคงตายแหละเพราะตอนนั้นมันจะเป็นฉากที่ มานพเขากุมมือคุณหมอการดาไว้ให้ยิงปืนแล้วสุดท้ายก็มีการยิงปืนเกิดขึ้นแล้วพอตรงเหตุการณ์ตรงนี้จบปุ๊บก็ชีวิตคุณหมอก็เข้าสู่สภาวะปกตินิดนึงชาติก็ด้วยนะครับแต่ว่ามันจะให้เราเห็นช่วงท้ายนิดนึงว่า ในคืนยุติธรรมคืนนั้นนะครับผมคือมานพเขาเดินออกมาเพราะว่าตอนนั้นตำรวจก็ตามมาที่บ้านของมานพด้วยพอยิงคุณหมอตายปุ๊บเนี่ย มานพก็ออกมาแต่ว่าคุณหมอการดาอยู่ข้างบนแล้วมานพก็บอกว่าผมไม่ได้รับความยุติธรรมอ่ะแล้วก็จบลง ซึ่งที่จริงผมจะบอกว่า อันนี้เป็นจุดที่บอกเลยสำหรับคนที่ดู Netflix ว่าน่าเสียดายมากก็คือตอนจบอ่ะมันจะเป็นฉากที่มานพหันปืนยิงเข้าใส่กล้องนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าใน Netflix มันจะตัดจบก่อนนั้นประมาณสัก3วิแค่3วิก็คือแบบโอ้โหอารมณ์เปลี่ยนเลยอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าดูในโรงก็คือจะเห็นฉากที่ผมบอกไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Netflix เหมือนมันจะตัดจบก่อนแวบนึงนะครับก็น่าเสียดายไปเนาะโดยรวมผมว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับคือหนังที่ทำให้เราอยู่กับอารมณ์ของหนังได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็นหนังที่ค่อนข้างจะโอเคสำหรับตัวผมเองนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าแค่ผมไม่ยิ้มทั้งเรื่องเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องแปลกแล้ว <laughs> คือเป็นหนังที่แบบชวนให้ติดตามลุ้นระทึกแล้วก็เครียดในตัวของมันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความสนุกขนาดนี้ผมจะขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไปที่9เต็ม10ครับผมขอหักนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยรวมผมให้9เต็ม10เลยนะครับถือว่าเป็นหนังที่สนุกมากๆใครที่เคยดูแล้วก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะครับสำหรับหนังเรื่องนี้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ